อยู่กับแม่ วันนี้ฝนดูจะตกแต่เด็กไม่อึนใช่ไหมพี่ เด็กกินนมอยู่ใช่ไหม
แล้วนี่เล่นละพวกเล่นกับแม่ละ
อ๋อเล่นกับแม่ล่ะ เพราะถ้าเด็กกินนมเดี๋ยวเราจะให้เด็กกินนมก่อน อ๋อได้หญ้าแห้งนะครับนี่ เครื่องติดหรือยัง นุ่มน้อย เครื่องติดหรือยัง <laughs> ขอจับพุงหน่อย ขอจับพุงหน่อยเออ ถ้าเป็นหญ้าแห้งนี่คุณแม่ใบตองทานอีกนานนะครับสวัสดีครับ บาลานสวัสดีครับขอกอดหน่อยเด้อกอดหน่อย ไม่หวงเลยเนี่ยไม่หวง โชว์แข็งแรงหน่อยแข็งแรงทำยังไงแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงหน่อย แข็งแรงหน่อย จับกันหน่อยเร็วจับหน่อย ขอจับหน่อยขอจับหน่อย อุ้ยโย โอ้โห โอ้ ไอ้ยะไอ้ยะ ใครว่าวันนี้แบตหมดนะครับแบตผมไม่หมดนะนี่ นี่ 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 ชวนเล่นเต็มกำลังอ่ะแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงยะใด มูนวอล์กนะครับตื้อดึงตึงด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 ึง ดึง จับพุงหน่อยก็จับพุงหน่อย จับพุง จับพุงหน่อยเร็ว จับพุงหน่อย จับพุงหน่อย เอาเก่งๆเร็ว เก่งๆนอนคุยกันเร็ว เร็วนั่งคุยกันเร็ว เอาเร็ว น้องไฮยีน่ามานะครับนี่อยู่นี่ถอยแล้วถอยแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โดนแน่ เดี๋ยวไฮยีน่าเข้าไปหาแน่ โอ้ ดีดีเก่ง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 โอ้มันยกแข้งได้เก่งเก่งโอ้ยโอ้ย เก่งเก่งเก่ง ต้องอวยเอิญไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องได้ฝึกยกแข้งแน่นอนนะ เหมือนน้องแสนชัยนะครับเขาก็จะเรียนรู้แบบ step by step ในแต่ละวันเนาะนี่ อาจจะไม่ใช่แบบ official สักเท่าไหร่ ครับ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  โอ้เอ้ยเอ้ย เอ้ย ขอหางหน่อย ไปละไปละ ไปละ แข็งแรงแข็งแรงเร็วแข็งแรง ไอ้เจ้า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  เอาแข็งแรงโอ้โหโอ้โห เก่งจังเลย อะไรล่ะ อะไรล่ะ แข็งแรงแข็งแรงเร็ว อ้าวมาแล้ว เดี๋ยวไปก่อน ทำไมมี อื้อแม่แม่มาด้วยอ่ะน้อง แข็งแรงแข็งแรงยังไง เร็วแข็งแรงเร็ว ดึงดึง นี่ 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 นี่นี่แข็งแรงนะครับ เอาแข็งแรงแข็งแรงเร็วแข็งแรงยังไงนะแข็งแรงยังไง อันนี้ อันนี้ เอาเลย มาแล้ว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  มาแล้ว ไหนโอ้โห เอาแข็งแรงเร็ว ยังไงนะ ยังไงยังไง หนึ่งสองสาม เฮ้ยจะนั่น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  มาแล้ว มาแล้ว ทำไมมีอื้ออื้อติดงวงเนี่ยอ่ะทำไมมีอื้ออื้อติดงวง วันนี้มีอื้ออื้อแม่ไปกินอื้ออื้อแม่มาใช่ไหม อาปากให้ดูก่อนดูหลักฐานในปากหน่อย มีไหม มีไหมอาปากเร็วอาปาก อาปาก แข็งแรงแข็งแรงทำไงนะ ช่างแข็งแรงอ่ะ ดูนี่โอ้ พุงนี่เขาย่นมากเลยนะครับนี่ เขากินนมแม่เขาดีมากเลยน้องบาลันนะครับ เขาก็เลยแข็งแรงแข็งแรงนะ อ้าวไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ คิดถึงจังเลย อ๋อยังไม่ไปเลยเนี่ยอ๋อ เออคิดถึงกันเหมือนกันเลยเนี่ยฮะ อันนี้ อันนี้ ไปตรงนู้นนะ ทำแข็งแรงยังไงไปเร็ว จริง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  น้องบารัน นะ เอาแข็งแรงเร็วแข็งแรงแข็งแรงเอาดูหน่อย ไอ้เจ้า ไอ้ ไปหาแม่หรือเปล่าไปหาแม่ไหม ไปหาแม่ไหม ไปหาแม่ไหมนอนลงแล้วคุยกันเร็วนอนลงคุยกันเร็ว บารานบารานนะครับ ไปนู่นละจอมซนของเรา <laughs> จอมซนของเรานะ <laughs> ที่ บาลานซ้อมรบแล้วนะครับ นะ ซ้อมรบแล้วนะครับส่วน บทเรียนบวกคูณหารเดี๋ยวค่อยตามมาที่หลังนะครับ <laughs> วิชาคณิต พี่ไรไปขนหญ้ามาเหรอวันนี้อ๋อ ขนหญ้า อันนี้ก็ขนหญ้ามาเหมือนกันเนี่ยตัวน้อยเนี่ย เอามากระจึงนึงเนี่ยเอามาปลายงวง พี่ควานนะครับนี่ พี่ควานของ คุณแม่พังคอดนะครับพี่ไลนะแม่พังคอดนี่เป็นแม่ของ AI นะครับ กินอาหารแล้วกันเนี่ย ถ้าโดนตัดด้วยอาหารนะครับลืมไปเลยที่เล่นเมื่อกี้นะส่วนใหญ่น้องช้างจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ ถ้าเขาแบบกำลังคึกคักเนี่ยเอาอาหารให้เขาก่อนนะ หยุดห่วงอารมณ์นั้นไว้ได้นะครับตัดอารมณ์ไว้ได้ เนี่ยก็ดูบนหัวเขาตรงนี้นะอันนี้เป็นอึแม่เขานะครับตรงปลายงวงก็ใช่ ตรงปลายงวงก็ใช่ ยังเล่นอึแม่มาเหรอเนี่ยฮะ เช้าเนี้ย แต่อึน้องช้างนะครับก็มันก็จะเป็นกลิ่นยูนิค อีกอย่างหนึ่งนะแต่ส่วนใหญ่อยู่ในเนี้ยของผมไม่ค่อยเหม็นแล้ว <laughs> อยู่ เป็นได้กลิ่นแต่แบบรู้สึกเฉยๆนะ อร่อยไหม อร่อยหรือเปล่าขอดูงวงหน่อยอร่อยเหรอฮะ แข็งแรงทำไงแข็งแรงปูนะปูนะ ไปแข็งแรงแข็งแรงไหมลูก จื้อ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  จื้อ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  ได้ยินแต่เสียงนะครับ อะไรล่ะแข็งแรงเร็วแข็งแรง ยังไง ยังไง 1 2 3 ถ้าเข้าอยู่ข้างในแล้วโดนพุ่งชนกระจาย เป็นลูกโบลิ่งแน่นอนเลย ไปแล้วเหรอฮะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปเอาหญ้าไปเอาหญ้า <laughs> วิ่งตามวิ่งตามตลอด วิ่งตาม นี่พ่อพายอึ๊บอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ น่าจะอะไรนะ ขึ้นไปอยู่ที่โรงรักษาด้านบนแล้วนะครับนี่บาลานซ์แข็งแรงมากๆนะครับแข็งแรงมากๆคงวุ่นวายน่าดู <laughs> พอเวลาพี่ควานนะครับพี่วีหรือน้องเชฟเข้าข้างในนี่บางท่านถ้าได้มาเที่ยวหานี่จะเห็นบางจังหวะ น้องจะวิ่งไปชนนะหรือแม้แต่ตอนนั้นที่พี่แก่คมเข้าไปช่วย ขุดตรงนู้นนะครับน้องเขาก็ไปให้กำลังใจเหมือนกัน โอโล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  บาลันครับ บาลันบาลัน ใครคือน้องบาลันเดี๋ยวจะไปแล้วเด้อ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวไปทำงานแล้วนะเดี๋ยวมาหาใหม่
นะก็เอาหมอมาเด็กเอาหมอนะ
โอเคไหม โอเคไหมเดี๋ยวมาหาใหม่ เดี๋ยวมาหาใหม่ นี่เดี๋ยวมาหาใหม่
ลูกไงได้ลูกที่มันเปิดงานจะไป
เดี๋ยวมาหาใหม่เด้อไปเอายาหนูกะไป
อืม เจ๊กอะ
ตึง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  มาอีกละ สนุกยังไงก็ไม่รู้นะตรงนั้นเนี่ย มาเพเร็วคิดถึงจังเลยเร็ว คิดถึงจังเลยอันนี้นี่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  จับพุงหน่อย จับพุงมาหน่อยจับพุงมาหน่อยกอดตัวมาหน่อย อาจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า อะไร ใบตองถอยหน่อยใบตองพี่บีใบตองมาหาแล้ว ถอยก่อน ใบตองใบตอง นี่ครับ สายตาน้องบารันนั้นนะครับ
ใจแล้วเนาะนาน
เปิดเยอะนะพี่ช่วงเนี้ย
ขณะหันเอาหลองนี่ไปเดี๋ยวไปขึ้นมา คนว่านี่ต้องเอาไปกว้างเงินของเนี่ยนะครับว่าจ้างผู้กินนะ
น้องจะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ ขอเสียงหน่อยเร็วมีเสียงไหม
นี่ยังได้ว่าน้ำล่าง
บาลานมีเสียงไหมขอเสียงหน่อย
อ๋อนั่นน่ะ
<laughs> ช่วงนี้ด้วยเนาะหน้าฝน
ไป
จะมีโคลนมีอะไรเยอะ
จำไหน
นี่เดินมาหาแม่มาช่วยกินตรงนี้ ตึ๊ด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  อ๋อตรงนั้น นะครับนี่พ่อพายน่าจะขึ้นโรงรักษาแล้วเนาะเพราะเมื่อกี้ศักดิ์สุรินทร์เขาเดินลงมาข้างล่างแล้วพี่
มาละ
ก็เสียงแอบอยู่ข้างล่างเนาะ
เดี๋ยวยงมา
อยู่โรงพยาบาลแล้วโอเคโอเค อ้าว อันนี้คืออะไรเนี่ยอุ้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 ย
กดเลย
อุ้ย
ตั้มเหลือตัวเดียวทุกตั้งกินนม
โอ้ย
เอากะ
เป็นเพื่อนกับน้องบาลันได้เลยเนี่ย น่ารักจังเลย นะครับก็สำหรับวันนี้เนาะนี่เมื่อกี้แบตก็โชว์สถานะละนะ <laughs> อยากจะไลฟ์ต่อเหมือนกันเนาะในส่วนเดี๋ยวถ้าเป็นของพ่อพลายเนี่ยเดี๋ยวในช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยว คุณแอดกระต่ายนะครับก็อาจจะมีการปล่อยภาพนะครับมาให้แฟนคลับได้ดูกันอีกเนาะในช่วงตอนบ่ายนะครับนี่ยังไงเดี๋ยวก็ อดใจรออีกสักครู่นึงอีกสักครู่ใหญ่ๆนะครับ <laughs> ในช่วงตอนบ่ายเนาะในช่วงตอนบ่ายนะครับ นะก็ มีอยู่หลายจุดหลายสถานที่เหลือเกินน้องช้างนะครับเดี๋ยวจะ plan แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในหลายๆที่เนาะเดี๋ยวจัดสักวันเดี๋ยวบิดมอไซค์ไปดูในหลายๆที่นะครับนะ ก็วันนี้ตอนเช้าเนี่ยก็ จริงก็ตั้งใจมาหาน้องบารันนี่แหละกับแม่ใบตองนะครับเพราะเมื่อเช้านี้มันฝนตก ผมก็เลือกหาที่ที่อาจจะพออยู่ในร่มได้บ้างนะครับ นะก็เลยคิดว่าเอ๊ะด้านบนพ่อพลายนี่ก็น่าจะอยู่ตรงที่อาบน้ำก็เลยเมื่อเช้านี้ก็เลยพาไปดูพ่อพลายนะครับ นะแบบ special นานๆหน่อยเราจะได้เห็นพ่อพลายอาบน้ำนะครับ <laughs> พักหลังๆเนาะก็เลยพาไปดูด้านบนมาดูด้านล่างนะครับดูน้องแสนหวานนะครับก็ทานอาหารนะครับอยู่ดีมีสุขสบาย นะครับอารมณ์ดีกันทุกๆเชือกเลยน้องบารันด้วยก็อีกเช่นเดียวกันเนาะก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ FC ท่านไหนนะครับหรือท่านไหนที่อยากจะมาเที่ยวหาน้องช้างนะครับในช่วงปิดหยุดยาว3วันนี้นะเราก็มีกิจกรรม3รอบเนาะในรอบบ่ายจะมี2รอบรอบเช้า1รอบนะครับ นะก็สามารถที่จะมาเจอน้องช้างนะครับแล้วก็ในส่วนของ การโชว์ความสามารถเนี่ยได้ยาวๆเลยเนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเมื่อกี้ สถานะแบตเตอรี่ก็ขึ้นโชว์อีกแล้วแบต <laughs> เสื่อม นะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเจอกัน